โอเคราง2ก็เป็น ด่วนน้ำมันใส641นะครับ ก็ได้ GA มาทางขบวน แต่ไม่เห็นหมายเลขนะครับ เพราะว่าเพิ่งออกมานะครับแล้วรถมันมาจอดขวางพอดีผมเลยไม่เห็นว่า G ผมเลยไม่เห็นว่าหมายเลขอะไรนะครับ ก็เป็น GA นั่นแหละทางขบวน ทางนู้นก็เป็น112อัลสตอมนะครับ หมายเลขอะไรฮะ ก็ช่วงนี้เนี่ยคนก็เริ่มที่จะ ตั้งแต่วันที่16 17 18และรวมถึงวันนี้เนี่ยนะครับคนก็เริ่มจะทยอยกลับบ้านกันแล้ว เมื่อคืนเป็นไงฮะ962ศิลาอาสน์กรุงเทพอภิวัตรได้ดูกันไม่เอ่ยนะครับเป็น GA 4523มานึกว่าฮิตาชิมาไม่ใช่ โอเค112ฮะ เป็นอัลสตอมนะครับ4227ถ้าบางคนที่สายตายาวจะเห็นเลขนะครับแต่บางคนสายตาสั้นต้องใส่แว่น คนก็รอขึ้นเยอะอยู่เหมือนกัน โอ้โหยังแน่นเหมือนเดิม คนยังแน่นเหมือนเดิม โอ้ยคนแน่นมากเลย นะครับโอ้โหตั๋วยืนยังมีอ่ะ
โปรดทราบที่สถานีจุดแสงที่สถานีจุดแสง
โอ้โหคนแน่นมาก
สถานีกำหนดของสถานีจุดแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ
แน่นมากฮะ
ครับเราจะเที่ยวในชานชาลาที่1เป็น
มีตั๋วขึ้นเลยนะครับ
เที่ยวล่องที่ 112 สถานีเด่นชัยไปสถานีกลางกรุงเทพปากเทวา
มีตั๋วขึ้นเลยฮะ รางสองก็เป็น641ที่กำลังออกนะครับ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านนำขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
โอ้ย คนยังแน่นอยู่เลย คนยังแน่นอยู่เลยนะครับ
นี้ทำการเป็นได้เวลา 12:03 น.ครับ
โอ้โห ไม่ต้องบอกอะตั๋วยืนมีอยู่แล้ว นะครับ อย่างที่บอกเนาะคน บางคนเอ้ยไม่ใช่คนทุกคนเนี่ยก็เริ่มจะทยอยกลับบ้านแล้ว นะครับ โอเค อุ้ยตั๋วยืนเพียบเลยอะ อุ้ยมีชาวต่างชาติมาด้วย นะครับ โอ้โหไปไม่ได้เลยอะ ข้ามไปรางสองไม่ได้เลยทุกคน ไม่เป็นไร นะครับ วันนี้ก็ถือว่า641พ่วงยาวเหมือนกันนะ โอ้641นะครับ บ้านปอกแป้งนครลำปาง วันนี้พ่วงยาวมาก ได้ GA มาทางขบวนด้วย ขอถ่ายตรงนี้แล้วกันนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็น633ที่ผ่านไป นะครับ641ก็จี้ไปติดๆเลย โอเค เป็นสวยงามฮะ641บ้านป๊อกแป๊กนครลำปาง บ้านป๊อกแป๊กก็อยู่จังหวัดอุบลราชธานี ไปที่ลำปางภาคเหนือ นะครับ ไปกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ มีคนถามนะครับว่ารถไปไหน โอเค ถือว่าสุดยอดวันนี้ คนยังแน่นเหมือนเดิม นะครับโห ตัวยืนเพียบเลย นะครับที่นั่งมันเต็มเนาะ นะฮะ โอ้ยเดี๋ยวขอข้ามไปฝั่งนู้นก่อนกลับไปอยู่ฝั่งแล้วเหอะตอนนี้อากาศมันร้อนมาก นะครับ เมื่อวานก็ได้ข่าวว่า112เนี่ยตอนไปถึงลพบุรีเนี่ยก็พ่วงตู้มาอีก2ตู้ นะครับชั้น3เนี่ย นะครับพ่วงมาอีก2ตู้ โอเคเดินไกลหน่อยไม่เป็นไร อุ้ยบชส41441นะครับ ตู้แบบนี้เนี่ยจะพบบ่อยสุดในภาคใต้ เพราะว่าจะนิยมมาทำเป็นรถท้องถิ่นซะเป็นส่วนใหญ่ โอเค เหงื่อออกไม่ไหว โอเคถึงสักที แป๊บเดียวเอง แบบนั่งหันข้าง นะครับเป็นไม้ โอเค กลับเข้าสู่หมวดเดิม อุ้ยวันนี้คนแน่นมากเลยนะครับ ยืนตรงบันไดไม่ได้อะวันเนี้ย <laughs> เมื่อวานคนแน่นเลยนะ วันนี้คนแน่นกว่าอีก ต่อฮะ โอ้โห แน่นจริงไม่เถียง ต่อให้จะมีตั๋วนั่งนะแต่ที่นั่งก็เต็มอยู่ดี โอ้ย วันนี้แทบยืนไม่ได้เลยครับพี่ วันนี้ยืนตรงบันไดไม่ได้อะโอ้โหถ้าวันนี้เดินทางนะมึงเอ้ย ถ้าสมมุติว่าวันนี้ผมเดินทางขบวนนี้นะคงได้แต่ตั๋วยืนอะ โอ้โห ตั๋วยืนเพียบ
แน่นเพียบ
เมื่อคืนกะว่าจะถ่าย108รถล่าช้ามา ไม่ได้ถ่ายอีกไม่เป็นไร เนาะ โหแน่นจัด อุ้ยเนี่ยช่วงเทศกาลแบบเนี้ย คันหนึ่งเนี่ย เราเนี่ยแทบจะไม่เห็นผู้โดยสารเยอะเลย นะครับ เราแทบจะไม่เห็นเลยจริงๆนะครับ มันก็จะมาเฉพาะช่วงเทศกาลเท่านั้นแหละที่ควรจะแน่นมากตั้งแต่ตู้1ยันตู้6ก็ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยพอไปถึงลพบุรีเนี่ยจะมีการเพิ่ม ชั้น3มาอีก2คันหรือเปล่านะครับเอาไว้ต่อตรงข้อต่อหัวจักรนั่นแหละนะครับ อาจจะเป็น1/1หรือว่า1/2อย่างเงี้ย นะครับเพราะว่า บางทีพ่วงเสริมมาไงก็ต้องแบบอย่างสมมติว่าคันที่1 1/1 1/2 2 2/1 2/2 3 3/1 3/2 4 4/1 4/2 5 5/1 5/2 6 6/1 6/2 7 7/1 7/2 8 8/1 8/2 9 9/1 9/2เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับบางทีก็ สมมุติว่า9/3ไปด้วย บางทีช่วงเทศกาลมันเป็นอย่างเงี้ย นะครับอุ้ยคนยังทยอยเดินทางกลับกรุงเทพอย่างต่อเนื่อง รถไฟว่า ไม่ใช่รถไฟสิ บนถนนเนี่ยรถว่าติดเยอะแล้วนะ รถเยอะแล้วใช่ไหม บนรถไฟนี่สิแน่นกว่า โอ้ยทางงานแต่งลุงผมนะ จัดวันที่21ไม่22นะแล้วผมขึ้นคันนี้ไปในวันนี้นะโอ้โห ผมคงไม่มีโอกาสได้ถ่ายเลยอะนะครับจะยืนตรงบันไดก็ยืนตรงไม่ได้ยืนตรงไม่ได้ยืนตรงบันไดไม่ได้เพราะว่าคนมันแน่นมาก อุ้ย แปลว่าตอนนี้คนยังทยอยกลับอย่างต่อเนื่อง โห ของเพียบอะ บางคนเนี่ยกลับไปถึงบ้านก็มีของฝากมาด้วย มีนะมี โอ้โหกระเป๋านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเต็มอะ <laughs> เต็มจัด เต็มชุดใหญ่ไปเลยวันเนี้ย ตั๋วยืนผมเอาได้นะแต่ผมขอตรงบันไดก็พอ ต่อให้ที่นั่งมันเต็มอะถ้ามีตั๋วยืนผมก็ยอม ยืนตรงบันไดอะ แล้วก็ถ่ายคลิป ผมยืนได้ เนี่ยผมยืนได้ผมถ่ายได้เลยเนี่ย อุ้ยคนแน่นมากเลย บางคนต้องมายืนอยู่ตรงเนี้ยตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยไม่ก็ยืนตรงเอ้ยไม่ใช่ไม่ก็นั่งตรงบันไดอะ อุ้ย ตลอด3วันนี้คนแน่นมากนะครับ16 17 18ก็เป็นหลังสงกรานต์ บางที่เนี่ยยังไม่เลิกจัดเลยอย่างที่บ่อวิน จัดถึงวันที่23อ่ะยังไม่เลิกเลย วันนี้ก็ที่นครสวรรค์ก็มีอีกวิมานแมน นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ยังไงดีมันเป็นซอยวิมานแมนหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ยตอนเนี้ยใกล้เวลาและอีก3นาทีเขาก็จะเริ่มงานกันแล้ว เริ่มตอนเที่ยงตรงถึง3ทุ่ม นะครับที่วิมานแมนนครสวรรค์นะ เผื่อคนที่ติดตามช่องผมเนี่ยกำลังเดินทางมาที่วิมานแมนนะครับเขามีกฎว่าห้ามพกอาวุธปืน มาแล้วก็ห้ามมีเรื่องกันในงาน นะครับปืนฉีดน้ำพวกแป้งเอามาได้ไหมได้ เอามาปะแป้ง ผู้ใหญ่ หนุ่มสาวได้ ปาดเด็กก็ได้เด็กเล็กอ่ะเด็ก 4 5 6 ขวบได้ นะครับ แต่ถ้าผู้ปกครองจะเอาเด็กตัวเล็กมาด้วยเนี่ยก็ต้องระมัดระวังป้องกันการสูญหายด้วย นะครับ สงกรานต์ทีไรประเทศไทยจะเป็นตลอดเป็นอะไรอ่ะชอบมีเรื่องกัน ปาขวด สาดกระสุน นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร หรือกระทั่งมีงานงิ้วไม่ว่าจะเป็น งานประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงก็เคยมีเรื่องกันมาแล้วหลังจากที่คอนเสิร์ตเลิกงาน ตอนที่ ปู่จ๋าลองไมค์มาและเล่นคอนเสิร์ตเสร็จเกือบมีเรื่องกันนะ ผมมาเกือบโดนลูกหลง นะครับ ปีนี้เจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงก็ครบ120 ปี นะครับ ปลายปีเนี่ยจะจัดยิ่งใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้ดู นะครับ อุ้ยคนแน่นมากเลยไม่บอกก็รู้ พ่อค้าแม่ค้าแทบเดินไม่ได้อะนะครับ โอเคใกล้ออกแล้ว ก็ถ้าสมมุติว่า รถเร็วส่วนใหญ่มันไม่จอดที่ป้ายหยุดรถหรอกส่วนใหญ่จะจอดแต่เฉพาะรถธรรมดารถท้องถิ่นชานเมืองเท่านั้น นะครับ ผมไม่รู้นะบางขบวนเป็นหรือเปล่าที่จอดป้ายหยุดรถอะรถเร็วอะ บางขบวนก็เป็น แต่112เนี่ยไม่จอดนะครับอย่างเช่น ป้ายหยุดรถโรงเรียนจันเสนอย่างเงี้ยรถไม่จอดรถผ่าน ป้ายหยุดรถไฟใหญ่รถก็ผ่าน ตอนนี้ว่าคนร้อนเลยนะ โทรศัพท์สูนี่ร้อนกว่าอีก หมายถึงโทรศัพท์ผมนี่ร้อนกว่า <laughs> คนยังแน่นเหมือนเดิม นะครับ ก็ถ้าผมเจอคนแบบนี้เนี่ย ถ้ามันไม่มีตั๋วที่จะนั่งจริงๆเนี่ยผมขอยืนได้ นะครับผมยืนได้อะไม่ใช่ขอยืนผมยืนได้เลยนะครับเพราะว่าผมชอบยืนตรงบันไดอยู่แล้ว อย่างที่ผมถ่ายคลิปรีวิวการเดินทางตอนที่มาเรื่อย109อ่ะตอนนั้นน่ะ นะครับ เมื่อวันที่16อ่ะ นะครับผมก็ยืนตรงบันไดได้ไม่กี่นาทีแล้วก็มานั่งตรงที่เดิมต่อตรงที่ผมนั่งอ่ะ นะครับ เห็นไหมถ่ายตรงบันไดเนี่ย เราเนี่ย ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ มันก็มีความเสี่ยงได้ที่จะ เกิดอุบัติเหตุกับตัวเราอย่างเช่นถ้าเราประคองไม่ดีเนี่ยระหว่างที่รถวิ่งผ่านอยู่เนี่ยนะครับ เราสามารถ ที่จะแบบ คือประคองตัวเองให้ได้อะ คือถ้าบางทีมือหลุดก็เรียบร้อยจบ บาดเจ็บอะไม่ใช่เสียชีวิตหรอกแค่บาดเจ็บ นะครับ ถ้ายิ่งตรงสะพานนี่ไม่อยากพูด นะครับ โอเคจะออกละ คนยังแน่นเหมือนเดิมฮะวันนี้112อุ้ย ตั๋วนั่งว่าเพียบเลยนะแต่ตั๋วยืนเพียบกว่าเยอะ เมื่อวานว่าแน่นแล้วใช่ไหม วันนี้แน่นกว่าเยอะ พรุ่งนี้ก็อาจแน่นอีก แล้วมันก็จะค่อยๆจางหายไปเรื่อยๆจนกลับมาเป็นปกติ ก็คือไม่มีเทศกาลอะไรแล้วนะครับก็คือคนก็จะดูโล่งๆบางทีก็บางวันก็เยอะหน่อยอย่างเงี้ยเป็นต้น ก็กลับเข้าสู่โหมดปกติ โอเคในเวลาออกได้112เอาสตอม4227นะครับ
โปรดทราบทางสถานีคนในชานชาลาที่1เป็นรถเร็วเที่ยวว่องที่112เราส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นใจไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
ป้ารีบข้ามเลย ป้า
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดส่งผู้โดยสาร สถานีทับกิจปากน้ำโพ
ถ้าผมยืนไปถ่ายนะผมคงต้องยืนตรงบันไดอ่ะ
นครสวรรค์
นะครับ
เป็นสถานีต่อไปจะลำดับครับ
ก็โอ้ยตั๋วยืนแน่นมาก ก็รถไปจอดทิ้งที่ทับกิจปากน้ำโพ นครหวันนครสวรรค์หนองโพบ้านตาคีช่องแค จันเสนบ้านหมี่ลพบุรีหนองโดนบ้านหมอท่าเรือหนองวิวัฒน์ชุมทางบ้านภาชีพระแก้วมาพระจันทร์อยุธยาบางปะอินเชียงรากรังสิตดอนเมืองและสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ไม่ต้องบอกอ่ะตั๋วยืนเพียบ นะครับ โอ้โหแน่นมาก เป็นสวยงามฮะ112โอ้โห มีทั้งตั๋วยืนและก็ตั๋วนั่ง สุดยอด